จากนครไปเลยที่ภูเก็ตกันบ้างนะครับข่าวอุบัติเหตุนะครับนะภูเก็ตเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถเครื่องนะครับตกเข้าโชคดีแค่ได้รับบาดเจ็บกับแต่ก็น่าตกใจเหมือนกันเลยภาพแล้วนะนี่ภาพเลยตกเข้าสูงลิบๆเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของตำรวจสภ.ป่าตองเนี่ยรับแจ้งว่ารถเครื่องตกเข้ามีคนเจ็บ2 รายที่เกิดเหตุเส้นทางศาลเจ้าผอเสื้อเชื่อมกับถนนที่50 ปีอำเภอกะทูภูเก็ตนะครับกับประสานกู้ชีพมูลนิธิต่างๆในเข้าไปช่วยเหลือนะครับนะขณะเดียวกันประธานตำรวจจราจรสภ.กะทูและสภ.ป่าตอง ตลอดจนอาสาสมัครเข้าช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเนื่องจากที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งและก็มีความลาดชันโดยบริเวณที่เกิดเหตุนะครับริมถนนเป็นเหวลึกชันหลายสิบเมตรเลยพบรถเครื่องยี่ห้อฮอนด้าคลิกนะครับป้ายทะเบียนภูเก็ตและก็โดยรถเนี่ยติดอยู่กับต้นไม้มีคนเจ็บ2 คน เป็นชาย1 คนนะครับได้รับบาดเจ็บชายโครงหักเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลป่าตองไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนคนยิงยังอยู่ที่ต้นไม้นะครับภายในเหวดังกล่าวร้องขอความช่วยเหลืออยู่ช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกเนี่ยไต่ลงไปช่วยเหลือกว่าจะนำขึ้นมาได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับรวมถึงการเก็บกู้รถเครื่องจากจุดที่ตกลงไปด้วยนะครับต้องใช้เจ้าหน้าที่รวม10 คนเลยหลังจากนำผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาเจ้าหน้าที่รพ.ป่าตองเนี่ยก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะเจ็บที่หัวมีบาดแผลชะกันจากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาล ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นกับพบกระเป๋าเงินนะครับของคนเจ็บเนี่ยตกอยู่ก็ทราบชื่อก็คือนายวุฒิศักดิ์พุทธิสาร36 ปีชาว อำเภอเมืองนะครับแล้วก็นางสาวสิยังรัก พิมพ์สมุทรครับนี่เป็นชาวกะทูภูเก็ตครับ
นายเฉลิมศักดิ์มณีซี่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองค่ะก็บอกว่าถนนสายนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วค่ะซึ่งทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการข้อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขเบื้องต้นได้มีการรัดคอนกรีตแล้วก็ทางเทศบาลได้ส่งเรื่องข้อให้ใช้ถนนอย่างถูกต้องตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรออนุมัติทางนี้ก็ขอให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้แหละค่ะขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะเนื่องจากบริเวณโดยรอบเนี่ยพื้นที่มันลาดชันพี่เบาเกลียงก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็ระวังระวังกันด้วยพี่น้องชาวภูเก็ตนะ
โชคดีนะแต่ในภาพแล้วนะ
มันสูงนะขี้คลาดนะ
<laughs> พุ่งนะครับเลยรถก็ลงไปอยู่นะ
ค่ะ